ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีวัวไทยแท้มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมขอนำเรียนกฎกติกาด้วยครับพี่น้องครับงัวที่เห็นอยู่นี่ผมส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางโดยบ่ต้องมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับงัวไปลงรถแล้วก็จงจ่ายเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่าง ตัวใดหม่องใดจุดใดมีตำหนิผมก็สิบอกกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิเลยครับพี่น้องครับโดยปกติกับประกันค่าทกค่าทอนหมดลูกออกส่งสุดให้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ อีกอย่างครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับฝากเบอร์ไปก่อนนะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ มีทั้งราคายกราคาแยกด้วยครับพี่น้องครับ อ่ามาเมืองชุดแรกก่อนครับชุดนี้ขายยกด้วยครับพี่น้องครับเป็นสิบ่ได้เป็นงัวแพง ประกอบด้วยงัวจังใดเนี่ยเดี๋ยวพามาชมครับงัวสี่ตัวเป็นงัวไทยแท้ บ่ต้องถามหาความสูงเลยครับพี่น้องครับไทยแท้ครับงัวบ่ได้สูงบ่ได้ใหญ่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักงัวไทยแท้นะครับประกอบด้วยแม่ลูกเมียคมนี่ครับงัวลูกแรก อ่าความสูงก็บ่ได้สูงหลายครับ สูงประมาณเมตรไปหาเมตรสิบนี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง นี่ครับแม่ทับแล้วทุกตัวนะครับบักเล่ทับครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับแม่ทับแล้วเพราะว่าลูกลูกอายุ สามสี่เดือนนะครับง่วงมูนี่ลูกหัวปีท้ายปีครับพี่น้องครับ สี่ตัวนี้นะครับ ราคาขายยกครับพี่น้องครับ เอาไป สองหมื่นสองพันบาทได้งัวสี่ตัวนะครับพี่น้องครับบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ นี่ครับเงินสองหมื่นสองพันบาทได้งัวสี่ตัวนะครับพี่น้องครับ นั่นพอที่ทับยืนยืนเห็นอยู่นะครับนี่ผลงานผลงานไอ้ ลูกเราสองตัวครับพี่น้องครับนะครับพอพันนะครับนี่ผมไปซื้อ ผมที่ผมก้าวไปทุกๆคลิปว่าปกติคุ้มงัวไทยแถวบ้านนี่นะครับคอกที่บักเล่ตัวนี้คุ้มครับพี่น้องครับ นี่ลูกเราครับ นี่ผลงานของของของการจ่ายลูกบักเล่กับพ่อเมืองแหละครับพี่น้องครับ ผ่านไปนะครับพี่น้องครับ ชุดซี่โตนี่ครับพี่น้องครับวันนี้มาเมืองพอพันเล่ครับเพื่ออยากได้ไปน้ำกันครับพี่น้องครับ ก็ขายหมื่นเก้าพันบาทคือเก่าครับพี่น้องครับหมื่นเก้าพันบาทขายราคาเนี่ยครับ เอาไปใส่งานเลยเลยครับไปคุ้มงัวไทยแบบนี้แหละครับพี่น้อง ผู้ใดมีงัวไทยหลายนี่ครับ ชาโลเล่นี่ครับตรงนี้ครับ ซึ่งในแล้วครับผลงานการใจลูกก็หลายโตแล้วครับพี่น้องครับ นี่ขายเบียดเนี่ยครับพี่น้องครับเงาเงาลำลำ งัวเล่ปกติกับบ่สูงครับพี่น้องครับแต่ว่าเนื้อหนังดีครับ ขายเบียดเนี่ยนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องจะยกทั้งพ่อพันธุ์ ทั้งชุดแม่ลูกงัวไทยไปก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้ายกนี่ผมเอา สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับถ้ายกได้ครับงัวหาโตได้พ่อพันธุ์ไปตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับเดี๋ยวพาย้อนมาชมแม่ลูกอีกเดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือบ่ทายโดนๆให้เห็นชัดๆเนี่ย ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผู้ใดหางัวไทยแท้ครับจะซ่าครับพี่น้องครับสองหมื่นสองพันบาท ได้แม่ลูกสองโคมครับแม่ทับแล้วทุกโคม มึงจะชัดครับพี่น้อง ไทยแท้นะครับสายไทย ก็มีลูกเทิกนี่ครับ ลูกเราก็คือ พออยู่ดิพาพอมาดีเลยครับพี่น้องครับ พอเล่ ก็มีลูกแม่ครับ เดี๋ยวมึงจะชัด ยกแยกเลยเหมือนเด้อครับพี่น้องครับฝากไว้เป็นแนวทางครับ ครับมึงจะชัดครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ